สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะแป้งจะมาทำงานพาร์ทไทม์ร้านแมคโดนัลล์1วันในเกม Sakura School Simulator กันนะคะทุกคน สำหรับร้านแมคโดนัลล์เนี่ยในคลิปนี้จะอยู่บริเวณหน้างานแต่งงานเนาะก็คือ หน้าโบสถ์นะคะ โบสถ์แต่งงาน โบสถ์ธรรมดานี่แหละทุกคน ก็คือได้ feel แต่งงานเสร็จก็ออกมากินแมคโดนัลล์นะคะเดี๋ยวเข้าไปรีวิวข้างในเลย ร้านเนี่ยก็จะเหมือนกับที่เราเห็นทั่วไป ในตามสถานที่ต่างๆเนาะนี่เห็นไหมก็นี่จะมีดอกไม้ อันนี้ก็คือน่ารักมากๆเลยนะ ร้านไหนที่มีดอกไม้เนี่ย จะให้ความรู้สึกน่าเข้ามากกว่าเดิม100เท่าเลยนะคะทุกคน พอเข้ามานี่ก็จะเป็นโซฟาเนาะโซฟาเนี่ยก็คือแบบสำหรับคนที่มากินกันเป็นกลุ่มเป็นครอบครัวใหญ่ ๆ นะคะทุกคน แต่ถ้าใครมากันแค่คนเดียว หรือมาสองคนเนี่ย ก็สามารถกินแบบบนโต๊ะสีขาวแบบนี้ได้นะ ข้างนอกร้านก็มี ส่วนตรงนี้ก็จะมีแจกัน ใหญ่ ๆ ตั้งกลางร้านนะคะทุกคน ก่อนจะกินหรือว่ากินเสร็จเนี่ยก็ต้องล้างมือเพื่อความสะอาดนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมล้างมือก่อนรับประทานอาหารหรือว่าหลังรับประทานอาหารนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแคชเชียร์นะคะ ทุกคนจะมี 3 แคชเชียร์เนาะเอาไว้สั่งเมนูต่างๆ จ่ายเงินต่างๆนะคะ ข้างในก็จะมีตู้น้ำกาแฟชาเขียว โค้กน้ำอัดลมน้ำเปล่าต่างๆนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ข้างบนก็จะมีป้ายเมนูนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบ ไก่ทอดแฮมเบอร์เกอร์แซนด์วิชแล้วก็พวกน้ำอัดลมต่างๆนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปข้างในเนาะ มันต้องใช้วิธีกระโดดไม่ก็ jetpack นะคะทุกคน เพราะไม่มีทางเข้า อันนี้ก็จะเป็นแคชเชียร์อีกหนึ่งฝั่งนะคะทุกคน ถ้าใครไม่เข้ามาก็อย่าลืมเข้ามาดูนะ แคชเชียร์นี้ก็ทุกๆแมคโดนัลล์เนี่ยมันก็จะต้องมีเนาะเฟรนช์ฟรายอะไรแบบ พวกร้านขาย KFC อะไรเงี้ยเขาก็จะมาสั่งแบบนี้นะแบบถ้าสั่งในร้านเนี่ยก็คือเข้ามาสั่งใช่ไหมแต่บางคนเนี่ยขับรถมาสั่งก็คือแบบ ไม่ได้สะดวกเดินเข้ามาก็สามารถขับรถแล้วมาสั่งในร้านได้เลยนะ ในร้านก็จะมีของแบบนี้นะคะทุกคน ก็เป็นแคชเชียร์ที่เดียวเนาะ แต่รู้สึกว่านี่ก็จะแบบ แบบว่ามันก็จะแบบ ลึกลับดีนะคะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ในร้านต่างๆนะคะ ข้างในร้านต่างๆ ก็จะมีเก้าอี้ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนตามที่ทุกคนเห็นเลยนะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แป้งก็จะมารีวิวร้านแมคโดนัลล์ในเกมซากุระเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ในคลิปนี้เนี่ยแป้งขอทุกคนคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งในคลิปนี้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย